นี่นี่นี่เอาเอาเอาเด็ดเอาแล้วนะปุ๊ดอู้เป็นไงครับท่านผู้ชมลูกเบลิ่มเลยฮ่าฮ่าฮ่า ลูกเบลิ่มเลยได้หนึ่งลูกแล้ว เดี๋ยวเราไปลองสับกินกันครับ
สับ
เอามีดสับจึ๊ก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  มีดปอกกินครับ
ป๊า
อะไร อะไรปุดปัดปุดปัด อ๋อสปีดบับเหรอ อู้อันนี้ก็ลูกเบิ่มเลยเอาไปกินดีกว่า
ป๊าป๊าทำไม
เหลืองแล้ว
ป๊าป๊าทำไมนะสวัสดไปวงกลมอ่ะ
เอามันเป็นสปริงเกอร์ลูก
มันเดี๋ยวมันก็มันโดนแต่ดิมันไม่โดนใส่ของเรา
โอ้ยโดนอยู่
ไม่เอาโดนนิดเดียวก็ไม่พอ
อ้าวอันนี้ถุงห่อไม่ดีปิ้นออกนอกถุงแล้วโอ้อย่างนี้ผิวไม่สวยนะอย่างนี้ โอ้ยป๊าป๊าห่อมันไม่ดีเลยโทษทีครับ
ก็ป๊าป๊ามีแต่ เอาใส่อะไรทุกอย่าง
เออ อ๋ออันนี้ก็ลูกบะล่ำเลย ป๊าป๊าไม่มีมือจะถือแล้ว
เดี๋ยวผมถือเอง
เอาถือเอา
เอ๊ะ
สองลูกเลย
ลูก
เออถือ หนักนะลูกเบิ่มเลยนะ ป๊าป๊าจะเก็บลูกนี้ก่อน ว้าวเบิ่มเลย อ่ะนี่ ได้แล้ว ป้าป๊าป๊าว่าพอดีกว่า มันกินไม่หมดแล้วตั้งสามลูกแล้ว นู่นตรงนู้นเป็นสวนส้มเราครับ สวนส้มเขียวหวานของเรา
ฮะ
ก็นั่นไงส้มเขียวหวานน่ะ
พาผมไปดูหน่อย
เอาก็มองเห็นอยู่นะเด็ก
เออ
ก็นั่นไง
ไปหมักลงมา
อ๋อมันยังไม่มีลูกครับ ยังต้นเล็กอยู่เราไม่เก็บลูกไว้เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะต้นไม่แข็งแรงต้นจะไม่โต ไปเราเดินกลับกันดีกว่า
เออไกลมาก
ไปเดินเออเดินออกข้างหน้าปะปะ อ่าเดี๋ยวเราเดินกลับแล้วนะครับ บักซีดาวันนี้มาเก็บบักซีดาอยู่ที่ไหน บ้าน สวนเอ็กต้าการ์เด้นเหรอใช่ปะ
ใช่
แล้วใครใครเป็นบักเอ็กต้า
เอ้ย
ไอเองเหรอ ไอเป็นบักเอ็กต้าเหรอ อันนี้เจ้าของเหรอบักเอ็กต้านี่เหรอ
ใช่
โอ้บักเอ็กต้าน้ำก็ยังไม่อาบเลยขี้ตาอกโลกอยู่ เอาแค่สามลูกก่อนเนาะกินไม่หมดเนาะ โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ว้าว บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน ฝากอะไรด้วย โอ้ยเดี๋ยวมาพูดแรงๆก่อนรอก่อน ต้องพูดว่ายังไงนะ
กดกลับไปให้น้องเอ็กซ์ด้วยนะบ๊ายบาย
เอาใหม่เอาใหม่
กดแชร์กด
ฝาก อ่าฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเอ็กซ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ